เอา มาวางเลย
<laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาเก็บแมงกีนูน
อยู่
นะคะ อันนี้คือวิธีการเก็บแมงกีนูนเบื้องต้น
เขย่าลงเลยเหรอ
เฮ้ย เราเอาเสื่อปูแล้วเราก็เขย่าเขย่า โอ้เยอะมากเลย
ตัวนี้ไม่ใช่หรอ ตัวสีน้ำตาล
เห็นไหมอ่ะ
ผมมาลงผมมาลง
มันมีตัวอะไรมั่งอ่ะ
ผมมาลง
อันนี้คือสีอะไร
ลง
สีดำไม่ใช่
เก็บแมงกีนูนนะคะ
อันนี้เหรอ
ตอนนี้
สีดำเออสีน้ำตาลเอา
แตงโม แล้วก็บางออน แล้วก็ น้องหมวย น้องหมิว แล้วก็น้องต้น
เป็นสีดำอ่ะ
อันนี้คือต้นมะขาม อ๋อ มันจะมืดๆหน่อยเพราะว่าไฟเราไม่พอ
เอาสีน้ำตาลนะ
เอาสีน้ำตาล แล้วตัวดำๆคืออะไรอ่ะ
สีดำ ไม่รู้
แมงขี้วัว
แมน
เก็บไปก่อน
อันนี้คือ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ทำไมแมงมันเยอะจัง
มันเป็นฤดูไม่ใช่ตัวน้อย
อะไรวะ ลองเก็บไปก่อนทีเผื่
เห็นไหมมันคนละสี
อมันเป็นแมงขี้งัวอย่างที่ต้นบอก อะไรคือแมงขี้งัวก็จีอย่างเงี้ยแบบที่มันอยู่กับขี้งัวแบบ
ไม่รู้
เออ น่าจะใช่นะคะ
ต้อง
ตอนนี้เป็นแบบนี้เลยนะ
เราต้องฟาดสูงๆกว่านี้แหม
นี่ไง โอ้ย
อันนี้เหรอ
เรามี
เออใช่นั่นแหละ
ไฟฉายนะคะ หม้อแบต
ฟาดสูงๆ
แล้วก็
เอาสูงสูง
แหมต้น
ทำไมบางออนไม่เอาโทรศัพท์ตัวเองมาด้วยอ่ะ
อยู่นู่น
จะได้เปิดสปอตไลท์นะ อ้าว อ้าวตายตายมะขามตกใส่หัวละ
เรื่องหน้าหนาขึ้นเด้อมันเป็นเขาตาดูนั่นน่ะจะนอน
ห้ามเงยหน้า
มีไข่ไหม ดูสิมีไข่ ไม่ไข่ด้วยจะนอนอีก
ตรงนี้แหละ
<laughs> ไปเคาะอะไรใส่พี่หมิว
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
<laughs> ไปเคาะอะไรใส่หมิวอ่ะดูหมิวดิ
ตรงนี้แหละตรงนี้
เหรอ ระวังอีมนั้นมันจะตกใส่คนนะ
อาจจะตัวสีด ไม่เยอะนะถ้ามันมีเยอะมันจะ
อ้าว ทุกคนนั่งเงียบสงบสงบนิ่ง
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วป่ะ
โอ้คนเคาะไหม แล้วหาก่อน
อุ้ยต้นระวังอีอันนั้นมันตกใส่หัวคนนะ
ไม่หล่นเนาะ
ไม่หล่นบ่แน่นใช่ไหม
ไม่ครับ
มันไม่แน่น
ไม่เล่นแล้วก็ไม่หล่น
ไม่แน่นแต่ไม่หล่น โอเคตามนั้นน่ะ
ไม่รู้ดิหรอนี่จะย้ายมาตรงนี้มา
ไม่รู้
ย้ายมาเอาถือเอา
นี่นะคะน้องหมิว
ดึงมาดึงมา นี่นี่เห็นไหมนี่
น่าน่าน่ะ เขาบอกให้เก็บตัวสีน้ำตาล เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
นี่กัน
ว้าว ตอนนี้น้องหมิวแบบเหมือน ไอ้นี่สุด
ไม่ได้
professional สุดแล้วตอนเนี้ย
ชอบหวังที่หนู
เอาแล้วนะ
นี่นะ
นะคะ
มีไหมอ่ะ
ประกาศเลย
มะขามหล่น <laughs> การเก็บแมงกินูนนะคะ อธิบายนิดนึง เขาต้องเก็บตอนที่ใบมะขาม กำลังเกิดขึ้นใหม่ๆนะคะ
นี่เห็นไหมเนี่ย
แบบว่าใบมะขามอ่อนอยู่
มันไม่ตกแต่
จืด
แล้วเขาจะชอบต้น ใบมะขามนะคะ แล้วก็จะมีแมงกินูนนะคะ
นี่เห็นไหม
แมงกินูน
สองตรงไหนอีกไม่มีใบ
มันต้องกินมาใบมะขามอ่อน
นี่มาย้ายมา
แต่ถ้าใบมะขามแก่แล้วก็จะไม่มีนะคะ เขาจะมีเป็นฤดูเป็นช่วงๆ
อาหารเช้าของเรา
นะคะ
น้ำมะขาม
อาหารเช้าเลยเหรอบางออน
อาหารเช้าสุดโปรดเลยนะ
บางออนบอกว่ามันคืออาหารเช้าของเรา นี่นะทุกคนดึงเสือไปแล้วนะคะ
ไม่เหนียว
<laughs> เพราะเราไม่มีอันนั้นจริงๆอ่ะเราเอาอะไรรองก็ได้นะ
โอ้ยแมงเยี่ยวหัวเราะพี่มาอยู่นะ ทำไม ทำไมหัวเราะพี่มีไม่ได้
นี่ไง
อ่ะดึงไปอีกดึงไปให้มันเท่าๆกันเลยสิ
ถอยถอยถอยสิ เอาจะเอาอะไร
เนี่ยมันบินน่ะเห็นไหมใช่หมดเลย
ใช่เหรอ
อันที่ดินใช่อันที่ตกลงไม่ใช่
น่ะเห็นไหมล่ะ จับได้สามตัวเหรอ
ไม่เก็บเอาสิ
นั่นน่ะ
มันไม่เก็บถูกมันแล้ว
สงสัยต้องเอาไม้ตียุงมาตีเอาว่ะมันจะได้ชิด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 
มะขามเก็บกลับบ้านมาจะมาบ้านอื่นมะขามมันบ่ ต้นมาแม่
<laughs>
เดี๋ยวตรงนี้
นี่นะทุกคนแบบเป็นนี่
ตัวมันต้องเอาไฟสีฟ้ามาวางมันจะได้หล่อมันลงมาเว้ย
เออแต่จริงๆมันต้องเอาไฟสีฟ้าๆมาล่อนะคะเหมือนที่เขาเอามาล่อแมลงตอนกลางคืนต้องมี
เจ้านะเป็นผู้ต้อย
<laughs> ไม่ได้เป็นคนเก็บ
โอ้มันก็โกงเหรอเว้ย
เอาเนี่ย ปล่อยแล้วเนี่ย เอาลงมา
เอา
มันบินเขาว่ามันไปหาไฟกับตัวกับตัว
ไฟต้นไว้ตรงกลาง
คือเอาไฟมาต้มลงมาได้ไหม
นั่นไงเห็นไหมน้องหมวยตะคุบตะคุบอะไรนะ
หันตรงที่เปิดนะคะ
เอา
เห็นไหมตังโม
เวลาเขาไม่เหลือได้ใส่ ไม่เห็นเลย
นี่
เหรอ
นี่
เอาไฟมันต้องเอาไฟตวงดิ
อะไรวะคนที่ดูคือน้าต้นด้วยน้าต้นได้ตลอดเลย
แล้วต้นมีไฟ
น้าต้นมีไฟทุกคนไม่มีไฟ
เป็นคนมีไฟ เอาเนี่ย
<laughs> เอาดิมาขับตกใส่หัวแล้ว
ไหน
เอาดิ
พอยังย้าย
นี่นะ
อ่ะย้ายมาย้ายมันมา
แม่ ไปก่อนนะ
ไม่กัดหรอก
ไป ให้ไปมุตใหญ่ศาสตร์
ไปย้ายศาสตร์นั่นไงไงตัวแดงๆน่ะเห็นไหมอยู่ตรงศาสตร์เอออยู่ตรงศาสตร์อ่ะ ศาสตร์ไปถึงเสือนะคะไปละ
เอา แล้วคน
ตอนนี้หมาก็เห่านะคะเพราะว่าตอนนี้ก็4 ทุ่มแล้วเราพาเด็กน้อยมาทำกิจกรรม
เอามาย้ายไปตรงสีเขียวอยู่ไหนต้นไม้
กิ่งนี้กิ่งนี้
นี่นะ น้องต้นจะต่อยละน้องต้นจะฟาด
กิ่งนี้นะ ไม่ชอบ
โอ้อะไรตก
ได้หรอ
มะขามตก
ยังมาค้ามกันมั้งเหรอ
เอาเก็บมะขาม
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย
นี่ไงต้นไม้เห็นไหมยืนหาหนูไง ไหน เอามาเอามา
ใส่
นี่ไง
ต้องไปมาโลกเดี๋ยว ไม่ได้ไปหาตัวแบบ
ทุกคนกำลังงมหาอะไรไม่รู้
มันหายากแท้
สรุปมีไหมมีมะขามตกเหรอ
เอาออนแมงดำๆออกหนึ่งไม่มีให้กินแล้วไหม
เอากลับไปถามย่าดูนะว่าตัวดำๆคือตัวอะไร
ไม่คิงว่ะ
แมงขี้งัวแมงขี้งัวก็กินได้ดิกุจินะ
ว่าไปอีกแบบตั้งชื่อมันไปก็ได้
เออ กุจิมันกินได้ดิแมงขี้งัวน่ะ
ไม่ใช่ มันคนละตัวด้วย
แมง
มันเห็นคนละแบบ
เฮ้ยหรือว่าเรามาดึกเกินไปมันก็เลยไม่มี
ดึกอยู่แล้ว
แมงหลับแล้ว
มา
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ว่า
แมงมันหลับหมดแล้วจริงๆแบบ
ย้าย
ย้ายไปลากไป
เพื่อนบอกว่าต้นที่นี้ไม่ได้หลายเสีย
โอ้ไก่บดเว้ย
ไม่นะเพื่อนอยู่อย่างนี้
มา นี่ไง ต้น <laughs> หมาเห่านะคะตอนนี้ หมาเห่า
วางลง
วางลงวางลงนี่ใต้ต้นไม้พอดีเลย
เอาแล้วนะ
เอาแล้วนะ
ยัง
เอาแล้วนะเตรียมพร้อม
เอาแล้วบอก
เตรียมพร้อมเก็บแล้วนะ
อืม
ตกลงมาเป็นมะขามหมดเลย
มะขาม เอามะขามไปกินดีกว่า
ตกลงมาเป็นมะขามหมดเลย
หนีหมดแล้ว
เอานะ เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
สงสัยใบมันแก่แล้ว
สงสัยแมงหลับหมดแล้วว่ะ
ไม่ใช่ออกไป
เอากิ่งนี้อีกเอาหนึ่งกิ่งนี้อีกนะ หมดแล้วเนี่ย
ลากเสือจนเหนื่อยแล้ว นะทุกคนลากเสือแล้วค่ะตอนนี้ เราพาเด็กน้อยมาทำกิจกรรมตอนกลางคืน
ถ้าเก็บมะขามไปกินให้หมดก็จะเฟสเลยนะ
หาแมงกีนูนนะคะหาแมงกีนูน อ่ะ เริ่ม สงสัยแมงหลับเพราะเรามาดึกแล้ว
แมงมันบินไปบินมามากตอนเนี้ย
เดี๋ยวได้นะต้น
อืม
มันอาจจะตั้งไฟไว้ตรงนี้แต่เราไม่ต้องส่องไฟขึ้นข้างบนมั้งตรงนั้น
ว่า
เอาไฟรอบมันบอก เอาอย่างไรไฟ
เอาไฟล่อมานะ
อ่ะพอแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
แค่นั้นแหละ
สงสัยแมงหลับแล้วนะคะเพราะตอนนี้ดึกแล้วไหนได้เยอะไหม
พอไม่พอยาไส้เลย
ไหนขอดูดิไม่พอยัดใส่ไหนดูดิ
คนละตัว
อะไรวะมีแต่อุ้ยก็ได้อยู่นะ
ไม่รู้ตัว
ได้อยู่ตรงไหนได้อยู่ไปว่า
ดูดิ ได้อยู่
ได้อยู่ก็แปลว่าได้อยู่
พอดีแหละอาหารเช้าเราพรุ่งนี้
ไหนขอดูต้นกลางๆให้หน่อยค่ะ
เอาไปอีกเขาบอกว่าขอดูอีกต้นหนึ่งนะคะไปเดินไป วันนี้เราพาเด็กน้อยมาจับแมงจีนูนใกล้ๆบ้าน
ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
ครั้งแรกในชีวิตน่ะเห็นไหม มันต้องมี เฮ้ยมันมีตรงนี้เนี่ย ตัวอะไรวะดำๆเนี่ยเห็นไหม
จับเอาเลย
ใช่ไหม เออแต่ว่าแต่มันดำๆเออไม่ใช่เหรอไหน
ไม่รู้ ไม่งั้น
มองไม่เห็นนะ
มาตั้งหลายคนได้เท่านี้หลูบแล้วนี่
หลุบ
ลูกอียังยางมาสามเที่ยวนั่น
<laughs> อะไรคือหลุบ
เอาตีนจำมันแม่จำมันแม่เนาะ
อ๋อมันเป็นตัวดำๆนะมันไม่ใช่แมงกินูนนะไอตัวเนี้ยมันคืออะไรก็ไม่รู้
อย่าไอ้ตอนนี้ก็บินอยู่ใกล้ๆนั่น
เอาจับเอาหน่อยดีกว่านะ
เอาจับเอาทำไมอ่ะ
เขาจะเอาที่ไหนจับนะ
<laughs> นี่นะคะทุกคนต้องมาส่องแมงกินูนครั้งแรกในชีวิตเลยเหรอบางอัน
ได้แล้ว
น่ะเห็นไหมมีเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิต
บางออนมานี่ ถือไว้
โอเคบางอันถือ
เอาเสือให้พี่หมิวก็ได้พี่หมิวไม่มีประโยชน์เลย เอ้ยอย่าเอากระมังให้พี่หมิว
<laughs> นี่ไงนี่ไงมีประโยชน์แล้วน่ะ เห็นไหมพี่หมิวมีประโยชน์แล้ว
จับมาแม่พี่หมิว
แตงโมเคยมาหาแมงกินูนไหม
ไม่เคยค่ะ
<laughs> เขาเป็นอะไรกัน
ตกใจ
เหรอ
ไม่ตัว
ง่ายๆกันไปเขาบอกครั้งแรกในชีวิต
เก็บหา
เหมยเคยมาตอนเด็กน้อยนะคะแล้วก็เลยพาเด็กมาพอดีว่าวันพี่ข้างบ้านเขาบอกมีแมงกินูนเยอะมากเลยเหมยก็เลยพาเด็กน้อยมาทำกิจกรรมนะคะ
ฝาดบอลลูนเก็บเอา ไปกระโดด ตัวหันไฟตัวมาเออ
เอาส่องไฟให้อย่างเดียวก็พอแล้วเนาะ
ตัวไม่ต้องมองข้างบน
ไม่ต้องมองข้างบน
ไปแล้วหมิวมันกลัวอะไรเหมียว มันสิเก็บมันสิบ่เก็บเว้ย
<laughs> เมื่อกี้พี่หมิวตกใจบอกโทรศัพท์หลุดมือว่ะ
หมิวบอก เพิ่งเกิดเอง
มันตื่นนั่นไงที่มันบินแมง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 อยู่หน้าแตงโมแต่แตงโมตบตบตบ เอาเหรอ
เศร้า
<laughs> ไปแล้ว
ไปแล้วเศร้ายุ่งไปแล้วแต่เนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว สงสัยมันไม่ลงเสือว่ะมันบินอย่างเดียวนี่ไงเนี่ยตัวนึง
มันดึกแล้วมันจะไม่ลงแล้ว
เออว่ะมันดึกสงสัยเรามาดึกเกินไป
โอ้มันเต็มเฮาเลยเนี่ยดูสิมาจับเอานี่มา
จับไปเลย มาจับเอาไหนล่ะตัว
เนี่ย
นี่
น่าเห็นไหม พี่ว่ามันไปหาไฟต้น
ต้องเอาไฟวางไว้ข้างล่างสิมาถอดไฟมา
สอดไฟมา
เอาเสือมาปูเสือมาปู
น่าเอาเสือมาปู ปูอะไรแตงโม
ถอดไฟมาวาง
เขาบอกเอาไฟมาวางเออ
เออ
ทำไมแบบนี้
นั่นน้ำมาในมันอีกที
แม่นาก็
ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่
อะไรวะ
อ้าวหายไปไหนแล้ว
สรุปน้ำหมวยมันโกหก
อ้าว ไปไหนแล้วคน
มันอยู่ท้องฟ้านี่ไง
เออที่มัน
มีแล้ว
นี่อยู่บนหัว เออว่ะมันอยู่บนใบมะขามนะคะ เรามาดึกกับเมื่อกี้ลมพัดไปก่อนแล้ว
ยังไงบ้างเก็บออกไปไหน
เก็บออกไหม
กินไปถึงไปเกิด อย่าพัดโดนอันนี้นะ
เดี๋ยวพัดโดน
ลงไป
เดี๋ยวพัดโดนตะกร้าแล้วนะมันมีแต่ตัวดำๆว่ะ
นี่ เนี่ยมันยังอยู่
หรือว่าแมงจีนูนมันยังไม่โต
เก็บให้บ้าง
มาเกี่ยวไหม
เอ้ยฟ้ามันจะโดนไอ้นี่นั่นนะว่า
ก็หนัก
มันจะโดน เอ้ยมันจะโดนหน้า
ไม่ไปสั้นงานอื่นได้ไหม
ฮะ
ไปสั้นงานอื่นด้วย
ไปซ่อนหน้าเอื้อซ่อนหน้าใดก็ได้เหรอ
ไม่ได้
เออ
จับไม่ถูกเลยสักที
แตงโมได้กี่ตัวละ
นี่ไงโอ้ตัวนี้ตัวโตว่ะ เนี่ยตัวนี้ไปเอามันไปละ
ไปสั้นงานอื่นไปสั้นงานอื่นมันถึงไม่ไฟ
สั่นอยู่ดิ
ส่วนพายุเข้าอ่ะ
พายุ
พายุไปทำอะไรได้ด้วย
พายุจะแรง
นั่นน่ะ
ได้ไหม
นี่ข้างนี้นะไม่ใช่เออนี่นะ
เอ้ยระวังฟาดหน้าแตงโมนะดั้งหักนะ
ไปสั้นไปสั้นไม่รู้สิ
เฮ้ย คนนี้เขย่าอยู่ตรงนี้
เนี่ยเป็น
ได้ไหม
เออ เอา
สีส้มๆเออนะ
ตัวเล็กก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้นะ
เดี๋ยวเขาบอกให้ไปเขย่า
เออไปสั้นงานอื่นเลย
กิ่ง สั่นไปสั่น
สั้นแห้ง แต่ถ้าลงหน้าวัวไม่ตกไปข้างหลัง
สั่นแฮะ ต้องขืนสั่นปะ
มันจำเป็น
นะ ขืนสั่นนะ ตื้นสัน โอ้พอละเมื่อยแล้ว อาบน้ำแล้วดิ
อาบเองนะ
โอ้ อะไรวะ
เอ้ย
อาจารย์
ดูพี่เหมียวสิต้องแง่ๆขึ้นมาละ
<laughs> เฮ้ยเขายังไม่มีประสบการณ์นะ
โอ้ยมันจะรวยงอน
เออ
ไปต้นอื่น
ไปต้นได้อีก
มีต้นไหนเองหนูบอกเอาไว้ต้นมะขามมัน
หมอเราต้องไปเฉพาะต้นที่เป็นต้นมะขามนะคะเพราะถ้าไม่ใช่ต้นมะขาม มันจะไม่มีหรืออาจจะมีแต่น้อย
รวยแน่เรา
อีกอันยังไม่ถึง
เสือเหรอเอาศาสตร์อีกอันนึงไปไหนอ่ะ
เดี๋ยว
อ๋ออยู่
เอออยู่ที่
เราไปปลูก
เราเดินตามเข้าไปนะคะ
แล้วต้นไม้จะมาออกแล้วเราก็จะได้เงินแล้วเราก็จะเอาเงินไปขาย
มืดๆแบบนี้นะ เรามาด้วยกันทั้งหมด1 2 6 6 คน
อันนี้ก็คือต้นมะขาม
มืดแล้วนะเดินไปเลย ไปแล้วนะ อ๋อ อันนี้ต้นมะขามใช่ไหม
ใบที่อะไร
ว่า เออว่ะถ้าใบมันอ่อนมันจะเยอะกว่านี้อีกเนาะ
ดูเอาเลย
อ่ะกูเลย เขาจะเขย่าแล้วนะ
หนึ่งสองสาม
1 2 3นี่นะ
หนึ่งโอ้
วิธี <laughs> โอ้ทำไมแมงมันเยอะจังเลยอ่ะโอ้นี่ไงตัวโตด้วย
เย็บเย็บ
<laughs> ดูดินะทุกคนตบตบใจเลย
น่ารัก
ขำ นะไอ้ข้างบนก็เขย่าเห็นต้นมะขามมันก็เขย่าเด็กน้อยก็เก็บ
มามึงทำงานหน่อยดิ
ทำอะไร ทำได้ป่ะ <laughs> เขาบอกให้เรามาสั่นหงามะขาม
งาน ใจเย็น
เออ มดกัด
อืม
มดกัด
เราจะไปเขย่า
เอา ไประวังหัวนะมีกิ่งแห้งมันตกลงมาด้วยนะตอนเนี้ย สรุปได้กี่ตัวเมื่อกี้ ตายแล้ว <laughs> เขาพากันได้กี่ตัวแล้ว
เอาย้าย
ได้ถึง10แล้ว
โอ้ยได้เป็น 20โบราณเขา
ได้ถึง10 ไหมเมื่อกี้ ว้าได้ไป20เลยว่ะ โอ้ยหัวเราเด้อเลย ไปแล้วนะย้ายไปละ <laughs> พี่หมิวอะไรเข้าเสื้อ อะไรเข้าเสื้อเขา
ไม่มีก็มีก็หนึ่ง
ไปแล้วนะ
โอ้เต็มเลยจอย
เขาจะหาว่าเรามาขโมยแมงกี้นูนวู้อันนี้ดูดิ โอ้แมงอะไรเยอะแยะเลย
ลองส่องไฟข้างล่างนะ ลองส่องไฟข้างล่างหน่อย
โอ้ตายตายแมงเยอะมากเลย
อุ้ยหาเลยอ่ะ
ดูสิ
จนย่ำได้มันแบบมาไม่ไปมาไม่ไป
ยังไม่ได้เขย่าเลย เขย่าหน้าอื่นเหรอมันไปหาไฟเหรอ
นี่มาเก็บแม่ฟังเขาหน่อยจะน้อยเยอะแล้วนี่ มันต้องรีบเก็บเอาเดี๋ยว
เออ
ตัวเอาไฟลงมาข้างล่างสิ
มดกัด
ส่งอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเขาช่วยเขย่าแป๊บนึงนะ เอาไป
พายุแม่
<laughs> เดี๋ยวนะ
มันเยอะอยู่แต่เด็กน้อยมันไม่เก็บเก็บไม่ได้
เอ้ทำไมไม่เก็บเลยเก็บสิ
มัน เก็บ
เก็บ
ไม่มีแต่สีเทา
มันมีสีเทา
ไม่บอก มีแต่สีเทาตัวเล็ก
โอ้ตายตาย เขย่าโอ้ดูได้เยอะอยู่นะ ดูดิได้เยอะแล้วนะ ว้าว มืออื่นเศร้า
นี่ไงตัวนี้
เออได้เยอะอยู่นะเอาไปจุ่มเอาไปจุ่มเลย
นี่
ตัวตั้งใหญ่
เอาไปเก็บตอนที่มันจะบิน
เออมันจะบิน เราต้องเอาน้ำใส่นะคะเพราะถ้าไม่ได้น้ำใส่แล้วเขาจะบินหนี
นะคะมาโทรศัพท์
โอ้เมื่อยแล้วเอาขนมมาเลยไม่ได้กินแล้วเนี่ย
มดกัด
เออมดกัด ไหนนะ
มันบินอยู่ข้างหูเรา มานั่งฟังนี่
มา ถือคนละอันมา ถือเสื้อไปด้วย เดี๋ยวถือเสื้อช่วยเขาก่อนนะ
มัน ไม่ถึงเลย เอาตัวบนตัวล่างมันจะ
จับก่อนเออ
ตัวนี้พอดี
แล้วเขาแบ่งกันอ้าวเราจอดตรงนี้แหละออกลบ ปูตรงนี้แหละเรา ไปอันนี้
ให้ไปเขย่านะตรง
เดี๋ยวพี่จะเขย่าช่วย
เอาไปข้างล่างนะ
นี่นะ
มาจะรอตี
เฮ้ยมันต้องเอาไฟลงข้างล่างด้วยมันถึงจะลง
เอาไฟลงข้างล่างตรง
โอ้ไฟแค่นั้นมันไม่พอ
หนึ่งสองสาม
เข้า
นี่อีมิวนี่อย่าไปเอาไฟไปนะ
<laughs>
มันไม่ได้เข้าพวกเลยนะพี่เหมียวนะ
เออเหมียงไม่ได้เข้าพวก
ไม่มีเลย
หรอโอ้ยแต่มีแมงเยอะมากเลยนะ
แมงวันตัวใหญ่
ลองจับไปให้ย่าดูสักตัวดิว่ามันกินได้ไหมตัวเนี้ย ข้างในอยู่กับน้ำต้นตั้งเยอะ <laughs>
แล้วหนูจะมันเหนียวแล้วฉันก็เลย
นะ
มันมีแต่ตัวไอสีเทาๆเนาะ
หมามัน จับเข้าไปในไอ้นี่สักตัวดิเดี๋ยวย่าไปจีบเอาอยากรู้ว่ามันกินได้ไหม
นี่ถูก
แม่ขี้ถูด
โอ้
โอ้ยได้เยอะแล้วนะน่ะพรุ่งนี้เช้าอาหารเช้าเราเลยน่ะ อาหารเช้านะคะ แต่โบบอกขอบาย บายแปลว่าจับขอบาย <laughs> อะไรต้น
ไม่รู้เหมือนกัน
กลับมา
นี่ต้องดูเอา ไม่ใช่ละลืมดู
ไม่ใช่
นี่
นี่หมดเหรอ พ่อหลังไม่เลยเว้ย
เปลี่ยนต้นอีกแล้ว
เปลี่ยนต้น
มาหาแล้วก็เอาให้มันได้
ป๊าดไปเลยสีใดเบอร์ทุกต้นนี่
คนอยู่ล่างนะมองให้ทันเสีย
เอามันมีแต่สีเทาเต็มเลย
เอาต้นใหม่เจ้าบอกว่าจะซ้ำใส่ไหวบ่
<laughs> อ๋อโอ้ยอะไร
อุ้ย
ฟาดยังใส่หัวเขาปกปกปกอยู่นะ
มีแต่สีดำ
ไหนวะมีแต่สีดำ
ต้นนี้ต้นสุดท้ายแล้วนะ
อะไรวะไม่ใช่สีดำ
ต้นเจ้าไป ฟาดทางอื่นด้วยไป
อีตัวสีดำๆเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะไม่ใช่เหรอไม่ใช่ พี่หมิวว่าไม่ใช่มันคืออะไรไม่รู้จับไปให้ย่าดูดิว่ากินได้ไหมหนึ่งตัว
ไปฟาดงานอื่น ในนี้เนี่ยมันเกินหนึ่งอยู่แล้วตอนนี้
มา <laughs> เนี่ยมันมีสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้ด้วยแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเห็นไหมอ่ะไม่ใช่พี่หมิวบอกไม่ใช่
มึงเทกะละมังที่มันบอซีตัวนั่น
เออกูเทฟาถิ่มเลยเด้อ
นานอุตส่าห์เก็บซีตัวเมื่อไหร่ได้ตึงมาแล้วได้ไหน
สงสัยเก็บไปสี่ตัว นี่นะ อาหารเช้า
อันนี้ใช่ไหม
เอา
อุ้ยมะขามตก
ต้นมันไปตอมต้นหมดเลยว่ะ นู่นนะน้องต้น แมงไปตอมเขาเพราะว่าเขามี ไฟฉายใหญ่หมอแบตอันใหญ่ เนี่ย อ้าวมืดตื่นแล้วพี่มิวหายมืดแล้ว นึกว่าบางออนเอาโทรศัพท์มาด้วยไม่มีสปอตไลท์ เอาบางออน
เดี๋ยวนะรออยู่นั่นแหละ
เรา มันมืดเว้ยเราสละ เรานั่งอยู่เฉยๆพอ
จับเอาแล้ว
แล้วเอามะขามน้อยไปกินไหมมะขามน้อยอ่ะ
แม่งจังหวะ
ฮะ
อือฮึ
เอาสิ อยู่ตรงไหนวะ
เอากระมังมา
เห็นละ
ตอนนี้นะคะ อัปเดตสถานการณ์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมาเห่าแล้วงมไปหมดเลยนะตอนเนี้ยมันเห่าเราใช่ไหมเนี่ย
สักหน่อยผู้ใหญ่บ้านก็จะมาแล้ว
เอออีกสักหน่อยผู้ใหญ่บ้านมาหมาเห่าอะไรเยอะแยะ
มาเฮาด้วยตัวแห้ง
แล้ว ตอนนี้เราไม่ได้ แมงกินูนแล้วก็เก็บมะขามน้อยไปนะคะมะขามน้อย
ยายน้อยไหมเราจะบอกว่ามันเด็กโคตร
มันเดิกแล้วสุภาพกันไปเฮ็ดหยังอยู่นั่น
แต่แยกกับบ้านเราก็ไม่เจอเราละ
เหรอ เอาบางอ่อนอ่ะเอาไม่มีใครอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้ล็อกบ้านใครจะเขาจะขโมยของเราไหมเนี่ย อ่ะเก็บมะขามหน่อยเอาทุกห้าเก็บมะขามหน่อย
หมดยางต้น
หมดแล้ว
ไปเก็บมะขามแล้วกลับเรา
เบิดไป เก็บมะขามกลับ
เก็บมะขามน่าจะรุ่งกว่า
<laughs> เก็บมะขามลุ่งกว่านั้นเนี่ย
ไม่เคยได้น้อยเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต
เออ เขาบอกเก็บมะขามลุ่งกว่าเอาเก็บมะขามสิใครตัวสูงๆนะรีบๆเก็บแล้วเลย ไปสิ เดี๋ยวเห็นมะขามก่อนนะนี่ไงมะขามนะ
นี่
นี่นะ
กระโดดเหรอนั่นกระโดดเหรอ
อืม
เห็นแต่ขาลอย
เก็บมะขาม หอบเอาบางอันเอาเสื้อมาหอบอ่ะ เคยไม่มีถุงไหมก็เอาเสื้อห่อเอานะแม่
อืม
เดี๋ยว
ประเด็นคือมันอาบน้ำแล้ว
เออดีว่ะเอาแตงโมเอาลง
นะ
ไม่โอ้
มาอีกตี
เฮ้ยใหญ่โอ้ย
ได้เยอะหรือยัง
แตงโมเป็นคนไอ้นี่
เยอะอยู่ พอไหม
พอยัง เอาไปตำนะน่ะไปใส่ปลาร้าแซ่บๆ แตงโมเป็นคนอะไรนะดึง จองงามะขาม
ไป
จองงามะขามเสือเราไปไหนอะ
เสื้อ
นี่ไงเสืออยู่โน่น
เราไม่เอาเสือกลับ
โอ้ยเต็มเลยอันนี้นะ
เอาตาย เฮ้ยพี่หมิวเขย่ากิ่งเดียว สรุป
นี่ล่ะมันต้องเขย่าคนละงานนี่วะ
เมื่อเราไปพ่นเก็บ
เก็บสองคนห้องนี้ตั้งหกคน
เอาว่า
ปะ
ต้นจับได้ไหม
เอาเสือ
ไม่ครับ
สัมภาษณ์จับไม่ได้เลย
ไม่ผมไม่มีหน้าที่จับ
โหไม่มีหน้าที่จับ
ยืนส่องอย่างเดียวเลย
นี่นะ
ทีมไม่ work เลย
ที่ไม่ work work ไปนี่ล่ะปวดหัวแล้วนี่ไปไป
กลับ
ไปกันค่ะ
บ้านเรา
กลับบ้านรอเดี๋ยวเราไปอัปเดตให้ดูอีกทีตอนถึงบ้านนะว่าเราได้เยอะไหม
โพสถ่ายเลยโพสถ่ายเลย โพสถ่ายเลยสโล
เดินประมาณนู่นบ้านเราอยู่ตรงสว่างสว่างตรงโน้นนะคะใกล้ๆเดินประมาณ29ก็ถึงบ้านแล้ว
หนาวเปียกจริงที่ไหน
ไปกลับบ้านแล้วนะ
ที่อยู่ในบ้านเวอร์
นี่นะคะพี่หมิวย้ายบ้านเหรอบางอ่อน พี่หมิวย้ายที่อยู่ใหม่ นี่นะ เอาเสื่อมาปูอุปกรณ์การไปหาแมงจีนูนเรา เสื่อ แล้วก็เสื่อ
ใช้บ้านเดอะซีรีส์
เหรอ นี่ <laughs> ให้พี่หมิวถือถังอันนี้มันจะหลุดมือไหมเนี่ย เออเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อุปกรณ์การนี่ ให้พี่หมิวถือไม่กล้าให้พี่หมิวถือเดี๋ยวมันหก ไม่งั้นอดกิน
ไปหาเจอ
มีเหรอ สงสัยวันนี้เรามาดึกเกินไปเพราะว่ามัน 4-5 ทุ่มแล้วเนี่ย
เห็นไหมกลับมาได้สองตัวแล้ว
มันก็หาเก่งแท้
เนี่ย
professional เขาอยู่ตรงโน้นเลย พี่หมิวจับแล้ว สรุปไม่ใช่
โอ้
<laughs> สรุปไม่ใช่ใช่ไหม บังออนถืออะไรอะ
มะขาม
เอาวะ บังออนถือมะขามมืดมากเลยอะบังออนมองไม่เห็นบังออนเลยวะ
เอาไปทำอาหารกินพรุ่งนี้นะคะ
ไม่ทำอาหารกินพรุ่งนี้มะขามนะคะมันมืด
แล้วก็ได้หนึ่ง
ใช่ค่ะมะขาม
มากเลย
ตัวเหมือนกัน
ค่ะ
ใส่
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
เออว่ะน้องต้นได้หนึ่งตัวสีน้ำตาล
น้องรวมตอนมือนี้ก็ได้
ใส่ได้ตัวละเอามาโชว์ดิ โอ้ยแต่ ส่องใส่บังออนดิจะถ่ายบังออนเลย นี่นะบังออนได้มะขาม เขาบอกได้มะขามเอาไปตำส้มตำ
เอาไปตำกินพรุ่งนี้ค่ะ
เอาไปตำกินพรุ่งนี้ค่ะ
นี่นะครับมะขามบ้านใครหายก็มาตามเอานะครับ
มะขามนะคะเอาไปตำกินพรุ่งนี้ค่ะว่าสัน
อย่าค่ะ
เหรอ
เจ้าของสวนมาตามเอาเลยนะครับ
เจ้าของสวนมาตามเอา
พรุ่งนี้เจอกันบ้านผู้ใหญ่บ้าน
<laughs>
เจอกันบ้านผู้ใหญ่บ้านเอา
ไผที่
ใครขโมยมะขาม
ก็พี่เมีย
เจอกันบ้านผู้ใหญ่บ้านไป ไปแล้วนะระวังตกเดินดีๆ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะในต้นไม้ ไปแล้วนะคะหัวหน้าแก๊ง เดินไปโน่นแล้วพาเด็กน้อยกลับบ้านแล้ว
หัวหน้าแก๊งบอกให้ไปก็ต้องไปหัวหน้าแก๊งบอกว่าให้เก็บก็ต้องเก็บ
ต้นไม้ตรงนี้มันเป็นสางเหมือน
หัวหน้าแก๊งบอกให้หยุดก็หยุดโอแต่หลุด
อะไรนะ
ไม่เป็นสางที่นะตกลง
เอ้ยเขาเคยตกบ่อตรงนี้นะคะ
โอ้ ต่ำต่ำอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยเมื่อก่อนพี่เป็นเด็กน้อยพอพี่เป็นเด็กน้อยมันก็ลึกอยู่เด้
แล้ว
โอ้ยเฮียเฮียเฮีย
ทางมีให้เดินตั้งเยอะ
โอ้ย
ทางมีให้เดินตั้งเยอะแล้วเดินไปทำไมทางนั้น
<laughs> พี่มาซักผ้า ไปแล้วนะคะเราจะกลับบ้านละเนี่ยบ้านเรา <laughs> นี่แหละแก๊งทำภารกิจของวันนี้ อัปเดตนะคะคือตอนนี้เราได้ ประมาณ50ตัว
มาเปิดพัดลมอ่ะ
50ตัวนะคะนี่คือสิ่งที่ได้
พอดี6 คนคนละ8 ตัว
แบ่งแล้วคนละ8ตัว6คน8ตัว8
ตัวก็ไม่ได้หรอกไม่
<laughs> ภารกิจของเราวันนี้ถือว่าสำเร็จมีได้ไงมีแมงสีดำด้วยนะ นี่ตัวนี้ เห็นปะ แมงสีดำ
เอาแมนสีขาวใส่ลงไปด้วย
เดี๋ยวเอาไปถามยายน้อยก่อนว่าเป็นแมงสีดำนี่กินได้ไหม
มันท้องกี่ตัว
ไม่รู้ละ
เราลองนับดูสิ
เออ
ยิ้มอะไร นะเล่นมุกแล้ว
ตัวใหญ่ๆก็ท้อง
บางออด
เสีย
เรา
ไหนไอ้นี่เราไปไหนแล้วมะขามเรา
อยู่นู่น
เจอกันบ้านผู้ใหญ่บ้านเหรอ
เจอกันบ้านเพจบ้านพรุ่งนี้ตอน7 โมงค่ะ
ตอน 7 โมงค่ะเพราะว่าไปขโมยมะขาม
เออเจอกันบ้านผู้ใหญ่บ้านนะเรา
ตอนนี้มีขายเหรอ
ก็มา
ใช่ไหม
เจอกันบ้านผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมไม่รู้อะ จองไว้สิจองไว้แล้วพรุ่งนี้เราเอาไปคั่วก่อนแล้วเราค่อยมากินจะรู้ว่ามีใครไหม
เขียนชื่อติดเขียนชื่อติดเลย
ไอเขียนชื่อติดไว้แตงโมบอก
อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้คือแตงโมนะคะเพื่อนบังอ่อน
ยำมัน
เขียนชื่อติดไว้นะ
โอเค
ภารกิจเราวันนี้ถือว่าสำเร็จ สำเร็จ สำเร็จนะสำเร็จ
ได้มาประมาณ10 กิโลค่ะ
10 กิโลค่ะ <laughs> บ๊ายบายนะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe Dokmery Story หน่อยดิ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม Dokmery Story ด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะแตงโมน้อยบ๊ายบาย ทุกคนคะอันนี้คือผลผลิตเราจากเมื่อคืนที่เมื่อคืนเราไปตะงุ่มตะงุ่มหาอยู่นะคะตะคุ่มตะคุ่มหาอยู่นะอันนี้คือผลผลิตมีแค่นี้แหละเมื่อกี้แม่เพิ่งคั่วให้เรายังไม่กล้ากิน <laughs> ได้ประมาณกี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5ประมาณ100ตัวเดาเอา เฮ้ยไม่ใช่1,000ตัว ใช่ไหมไม่ใช่1,000ตัวอ่ะ
ใช่
ตามนั้นเลยเขาบอกว่าตัวนี้มันมีไข่ เราลองกินอ่ะ ไม่อร่อยวะย่าไม่ใส่รสดี
<laughs> ถ้ารสดีอร่อยทุกอย่าง
จริงๆเออ เค็มๆเหมือนนะนิดนึง ก็อร่อยดีนะ กินอีกตัว <laughs> ตัวนี้ไม่ไข่หรอ แซ่บๆถือว่าผ่านภารกิจเราเมื่อคืนนี้นะ กับเด็กน้อย ถือว่าผ่านนะ ผ่าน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 